เฮ้ยนี่มันแสนเซิร์ฟไหมนะ สวัสดีครับผมคนป่านะครับวันนี้กดโซโล่มาเจอแสนเซิร์ฟเฉยเลยแบบนี้ต้องจัดตัวนี้เลยครับไม่เล่นนานจนคนลืมไปแล้วมั้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับจากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
Welcome to Arena of Valor.
โอเคเข้ามาเกมแล้วนะครับก็ในส่วนของพลังแฝงก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับ และก็ในส่วนของรูนก็จะเป็นตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเน้นอื่นๆไว้หน่อยนะครับเทรนในตอนนี้นี่บามากเลย <laughs> บางจนผมเลิกเล่นนะคิดดู อ่ะก็ขอแนะนำตัวกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเป็นอดีตเทนเมส้มนะครับหลายคนนี่อาจจะไม่รู้ <laughs> เพราะว่าไม่ค่อยได้แตะเลยนะครับในช่วงนี้นะ เกมนี้เราเจอกับกิ้งกบแล้วก็กาลีนะครับ คู่กลางของเขา แล้วก็ในส่วนของเลแคลรี่ครับก็จะเป็นเอลสูปะทะยอนนะ กิ้งกบตอนนี้นี่โดนไปครึ่งหลอดเลยเนี่ย
Keep an eye on our right.
โอ้คิซี่สวยครับ flicker ไปครับโอ้กาลี flick พอดีเฮ้ย
Our Dragon Lane tower is under attack.
เกี่ยว แล้ว กิ้งกบมาเติมครับไถมานี่ครับ โอ้โหแล้วโดนเต็มๆครับตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ ได้ <laughs> first blood ไป โอ้แล้วนี่สัตว์เซิร์ฟเข้ากลางครับ สัตว์เซิร์ฟนี่เล่นเป็นเอนดอร์นะครับแล้วก็ในส่วนของลิงคิมเราเนี่ยไม่ธรรมดานะเป็นฟอเรนอันดับที่สองของประเทศเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าเกมนี้เขาได้เล่นลิงนะ
I shall not back down.
รอวันลิงครับโอ้กิ้งกบมาครับและคิกซี่ครับยกอย่างสวยและไถมาตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ โหยาวเลยทีนี้โอ้ฟอเรนมาครับ พาสีบเด้งรัวๆครับ อ่าสตันเสิร์ฟมานี่ครับโอ้ขาดนิดเดียวครับเรียบร้อย โอ้คิซี่สตันนานเกิน
Nice assisting.
เกมนี้นี่เปิดมานี่เมจเราตึงจัดเลยเนี่ย สตันสวยมากเลยนะครับ หลายรอบเลย อ่าแล้วก็อธิบาย draft นิดนึงนะครับ draft ของเราเนี่ย เล carry จะเป็นเอลสูนะครับแล้วก็ในส่วนของคู่ roam เขาเนี่ยก็จะเป็นกิ้งกบกับยอนซึ่งสองคนนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะชนะเอลสูได้ครับถ้าหากจะชนะเอลสูได้ต้องมีการีลงไปด้วย เพราะงั้นเกมนี้โฟกัสการีหนักๆพอละ <laughs> นะครับเกมนี้เล่นง่ายเล่นง่าย โอ้กาลีต้นเกมแรงเอาเรื่องนะเนี่ย
Keep an eye on Slayer.
ตอนนี้กาลีใช้ติบแล้วนะครับก็โฟกัสทางเลนกลางพอแต่ก็เชื่อมออฟเอาไว้นะ
Flicker is not ready.
โอ้กิงกบครับไปรวบเอลโซครับเฮ้ย เลือดหายไปเยอะเลยเนี่ย
Light,
คลิปกลางเข้าครับผมดักเลย
bring us victory.
ฟอยมาครับ เฮ้ยกาลี ไขวางนี่ครับโอ้คิกซี่ต่อครับโอ้ยดอกผ่านยังไง เรียบร้อยแล้วตรงนี้
Has been defeated.
แต่นี่เอ็นดูคิกซี่จัดเลยนะครับมานาไม่มีตีธรรมดา
Double kill.
อ่ะเรียบร้อยครับคิกซี่ครับดูไปคิวเลย
An ally has been defeated.
โหและด้านหลังครับฟอร์เรนกับนาคอยครับ
An ally has been defeated.
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวพักก่อนครับพักไฟก่อน ชอตกี้นี่ความรู้เน้นๆเลยนะครับก็
An enemy has been defeated.
ขอสร้างสลับหน่อยแล้วกัน คือกาลีเนี่ยเสียติไปแล้วนะครับทีเนี้ยพอลงไปเติมทางเลนล่างก็กดดันเอลสูได้ไม่เท่าไหร่
Draws near.
แล้วสักพักคลิปกลางเข้ากาลีก็จะเดินอ้อมไม่ได้ไม่งั้นเนี่ยเขาจะเสียคลิปกลางนะครับเพราะว่าฟอร์เรนเนี่ยเตรียมมาตัดคลิปอยู่แล้วทีเนี้ยพอเราตัดเอาขวาไว้จบเลย แต่นี่ตะกี้กาลีเสียตีไปตรงเลนกลางแล้วนะครับอันนี้เราปล่อยให้เขาลงไปเลนล่างได้
I shall not back down.
เลย ปล่อยลงไปดิเผลอๆเจอเอลสูซูมใส่อีกด้วยนะ
Rally!
ตอนนี้เราก็มาดักกาลีอีกรอบนะครับถ้าเขาเดินอ้อมเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะไปดักตรงบูนะ อ้าวพากาอีกแล้วครับเรียบร้อย
Onslaught.
<laughs> กำหมัดกาลีอ่ะตอนนี้เนี่ย
Attack the enemy tower!
มาครับตอนนี้คิวเข้าวงกลางครับเดี๋ยวเรามาท้าป้อมกัน โอ้กิงกบมาครับทำไมไม่สนใจครับตรงนี้
The iron defense line has disappeared.
<laughs> แล้วไถลากมาครับโอ้กิงกบมีล้าง ครับ
Send in the ballista.
ตอนนี้ก็ยังลงไปไม่ได้นะครับคลิปกลางจะเข้าอีกแล้ว เราเอากลางก่อน โอ้แล้วฟอร์เรนครับไปทราบเอเดนดอร์ครับ โอ้โหผลักมางี้ครับอย่างสวยครับโอ้โหเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ตอนนี้กาลีค่อนข้างจนนะครับ ยิงเราไม่เจ็บเท่าไหร่ นี่ถ้าคิกซี่ยกโดนนี่เจ็บหนักเลยนะครับ
Slayer has been defeated.
นาคอสลงในล่างครับ
This is divine favor.
ลงไม่น่าทันนะเดี๋ยวผมบิงบอกพอนะครับ
I need help.
โอ้เลนล่างสามครับกาลีอยู่ตรงกลางอยู่นะ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
อื มเขต ป้อมแล้วกันครับตรงนี้ฟิกเกอร์เรามีด้วยปาครับลุยเลย กาลีโดนอีกแล้วครับ เรียบร้อย
Ultimate.
มีกำหมัดแน่แบบนี้
Our Dragon Lane Tower is under attack.
<laughs> โอ้แล้วกินกบทำอะไรครับ เนี่ย เขาล่อเราอยู่ หรือเปล่าเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
น่าจะหลุดจริงนะ
You have Defeated an enemy.
และตอนนี้ลงเขาตายครับ เอายอนคาป้อมเลยครับอย่างนี้โอ้โหเรียบร้อย
Bloodbath.
Beware of the brush.
เดี๋ยวหาข่าวข้างบนนิดนึงครับ เจอกิงกบแวบนึง โอ้กิงกบมาแล้วครับ จับไถออกเลย
Destroyed a tower.
โอ้เขาเสียล้างครับโอ้นิดเดียว โอ้โหแล้วสู้สู้ไม่โดนครับน่าเสียดาย
Dragon has been defeated.
แล้วก็ตอนนี้ครับทางนาคอยกับฟอร์เรนอยู่ทางเลนบนนะเดี๋ยวขึ้นไปช่วยนิดนึงแล้วกันนะครับ
Rally!
ไม่น่าจะทันมั้งเนี่ยป้อมน่าจะแตกก่อน
Your tower has been destroyed.
โอ้ฟอร์เรนดักไว้ครับ
Come and
ลิงยังรอดนะ
me. Beware of the brush.
โหฟอร์เรนครับไม่มีทางเลือกครับเรียบร้อยครับพี่ กัดฟันสู้เลย
Dominating.
Enemy tower.
โอ้แล้วกิ้งกบจะรวบครับอันตีสวนเลย ไล่กันต่อครับไถมาตรงนี้โอ้โห ตอนนี้ยอนนี่เริ่มแรงแล้วเนี่ย เอ้ยกิ้งกบมาต่อเฉย นี่พร้อมบวกเลยเนี่ย <laughs> ผมมี flicker นะครับ แต่ก็กิ้งกบหายไปด้านขวานะครับแต่ว่าไม่ถึงแท็บเอลสูนะลองเช็คดูแล้วกันนะครับ อ๋อตรงนี้น่าเสียดาย <laughs> โอ้ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวพอก่อนครับ วาร์ปเลยแล้วกัน เอ้าฟอร์เรนมา เดินต่อแล้วครับตรงนี้ เขาฟุกเขาฟุก
Light, bring us to victory.
ดักกันนิดนึงครับตรงนี้ โอ้ฟอร์เรนครับจะรำอีกแล้วครับแล้วอยู่บนเพียบเลย <laughs> เรียบร้อยแล้วตรงนี้ รอบนี้แหละว่าจริง
Victory draws near.
มาครับลุยกันต่อครับ โอ้โหแล้วนี่สามคนครับไถมาเลยโอ้โหนิดเดียว นาคอสนี่เกือบแล้ว แต่ตะกี้ก็ทำให้กิ้งกบเสียล้างนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ดักกันนิดนึงครับกิ้งกบมาอีกแล้ว โอ้ไม่ตาย <laughs> กิ้งกบนี่จะตายก็ไม่ตายนะ แล้วเราจะไม่ทำให้สัตว์เซิร์ฟผิดหวังครับ ไถสามได้ไหมโอ้โหติดตัวเดียว <laughs> แต่ก็ได้อยู่ครับ พออะไรนี่ลำรวยๆนะ ฝากเลยครับสัตว์เซิร์ฟ โอ้โหเรียบร้อยครับ double kill ไป กาลีตอนนี้ตีแล้วนะครับ คลิปกลางเข้าเดินน่าจะเอาได้นะ ตอนดักเขาเนี่ยกดว้าวด้วยนะครับอย่าลืมนะ โอ้โหแล้วกิ้งกบครับหลุดเดี่ยวมาเลย <laughs> เรียบร้อยนี่ แต่ว่าช็อตนี้เสียดายครับคีบตายหมดก่อน ตอนนี้เราก็ passive ไม่มีนะครับก็เดี๋ยวเรากลับไปเรื่อยๆเลย และก็ตอนนี้เกมค่อนข้างนำมากๆนะครับทีมเขาก็กันบ้านเดียวเลย <laughs> เพราะว่าของเขาตามเยอะครับและยิ่งมีการีอีกก็บุกไม่ขึ้นแล้วก็มาเอา dark แทนนะ ตอนนี้ก็โซนไว้นะครับ
Slayer has been defeated.
นานๆกดเจอสายเซิร์ฟทีครับ เล่นเต็มที่หลายเกมนี้
Dark Slayer has been summoned.
นะตอนนี้ทีมเขาปล่อยดาวตรงกลางนะครับ หลังจากนี้หนึ่ง flicker เราพร้อมแล้ว passive ก็มีด้วย ไปครับลุยเลยครับโอ้ฟิกมาเอานี้ครับ แล้วไถออกไปครับ โอ้โหเรียบร้อย <laughs> วงแตกเลย
Kill.
อันนี้น่าจะจบแล้วครับ กันไม่อยู่นอกจากว่าฟอร์เรนลำตายห้าตัว <laughs> carry เราเหลือบานเลย
Team has destroyed a tower.
นาคอสมาครับ โอ้ไผ่กันแช่แข็งนั่นเนี่ย
Your team has
เอาโอเคครับ จบเกมกัน
tower.
เกมนี้นี่จบอย่างไวนะเนี่ยสิบนาทีครับ <laughs> เทนตอนนี้มันกลายเป็นโรมต้นเกมไปแล้วอ่ะ พอ late game ปุ๊บผมว่ามันบางมากเลย ต้นเกมเอาจริงก็บางนะ ถ้าไม่ออก rune แบบนี้เนี่ย ยืนไม่อยู่นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมเลิกเล่นเทนนะครับ ตอนนี้แผ่นนี้ไม่ไหว เกมนี้ก็เป็นเกมไปล้างห้าสิบห้าดาวไปห้าสิบหกดาวนะครับ โอ้ได้ เอ ล พี ด้วย ไม่ตายเลย <laughs> เกมนี้ snowball จัดเลยนะครับ ดาร์เราเล่นง่ายด้วยเป็นดาร์ที่ไม่แพ้สักเลนเลย ช่วงนี้ก็ผมอยู่ใน stream แสนเซิร์ฟค่อนข้างบ่อยนะครับ จะ stream ช่วงเช้าๆนะ ผมจะว่างไปแจมด้วยช่วงเช้าๆนะครับ ก็ถ้าหากใครอยากดูผมเล่นสดๆเนี่ยก็แวะไปดู stream ของแสนเซิร์ฟได้นะครับ ตอนนี้ผมเข้า clan ของแสนเซิร์ฟแล้วเขาชวนมา <laughs> ก็เลยช่วงนี้เล่นด้วยกันบ่อยนะครับ แล้วก็ในเกมนี้เราออกไส้เขียวไวนะครับ เพราะว่าเราต้องการรีบจบเกมนะ ปัญหาหลักๆคือโดนต่อแรง เพราะว่าย้อนต่อแรงกาลีต่อแรง ออกไส้เขียวมารีบจบเกมประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เตือนใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.